โอ้ว้าวแม่ไม่ได้เล่นเกมเลนกลางมานานเหมือนกันนะเนี่ยเกมนี้ หรือว่าเราไม่เคยเล่นเลนกลางวะ ชิบหายแล้วผมเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเลนกลางเราไม่เคยเล่นนี่หว่า <laughs> ก็ไอตัวที่เราเล่นเอาจริงนะไอเกม Mobile Legends เนี่ยเราก็เล่นเกมนี้ตัวแรกก็เป็นตัวละครอย่างฟรังโก้นั่นเองฟรังโก้นี่คนข้างผมเนี่ยไอตัวนี้เนี่ย แต่ฟรังโก้คนนี้ผมไม่รู้จักนะว่าใครใครเล่น โอ้น่าสนใจดีฮะ skill ไม่โอ้ส่วนใหญ่เป็น skill ปลานี่นี่ว่าน่าสนใจดีเว้ยเอ้ยไหนดูซิ skill ที่สองจะเป็นสร้างความเสียหายแล้วก็ตรึงโอ้เหมือนวิลล่าเลยนี่ว่าโอ้เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อ้าวอ้าวเอาดิเอาดิเอ้ยไปไหนครับไปไหนครับ น่าเสียดายจังเลย ว้า ไปดีกว่า เลนล่างเราก็คงปล่อยให้ยาวๆแล้วกันเพราะเนื่องจากว่าเราต้องไปเคลียร์เลนกลางเพราะเลนกลางกันนะ เอ๊ะ โอ้มันมีผลด้วยเหรอโอ้น่าสนใจดีเว้ยโอ้ โหแรงกันนะ แรงจริงๆเลยโอ้โห skill เราแม่งไม่มีความโดดเด่นเลยว่ะ <laughs> เอาจริงนะการหยิบตัวละครนี้มาแม่ง คือต้องสงสัยต้องพยายามในระดับหนึ่งแล้วเพราะเราค่อนข้างแพ้ทางนานาเนี่ยเอ้ยมันไม่ใช่นานาดิมันชื่อเจ้าเด็กน้อยเด็กน้อยเจ้าช้างเอ๋อโอ้ ว้าว ชื่อบ้าอะไรวะเนี่ย เอาเถอะ เอ้ยเลนบนเลนบนเลนบนโอ้โหเลนบนเลนบนโอ้โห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  เฮ้ยเดี๋ยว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  ทำไมเราไม่ได้เอ็กซิสเลยวะ ฟรังโก มาโอ้ยเหี้ยคนแรงเลย ไปแล้ววะ เหี้ย แรงเกินโอ้แต่มันมีดีอย่างนะตัวละครนี้มันสะท้อนไปสะท้อนมากันมาได้ อุ้ยเจ็บโอ้โหโอ้โหโอ้โห อะไร มันอะไรวะเมื่อกี้อะไรวะ เต้นรำรอบๆโลกว้าย bye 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 เพื่อน bye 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 เพื่อน bye bye เพื่อน แม่งเอ้ยเราไม่น่าเสียแฟนตั้งแต่แรกเลย โอเคเริ่มเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอเคไหนผมก็อ่าน skill ulti ก่อน skill ulti จะเป็นการเริ่มเต้นรำพร้อมได้รับแล้วแล้วก็สร้างความเสียหายอ๋อ โอเคเข้าใจแล้วโอเคเข้าใจแล้วโอ้ยแรงจังวะ นี่ เพื่อนโอ้ยไม่เอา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 เอ้ย เอ้ยเอ้ยกูสกิดกูสกิด สกิดนี้สกิดน้อยสกิดน้อยตามนี้เลยโอ้คำศัพท์นี้ไม่เราไม่ได้พูดนานมากเลยเนี่ยจริง เฮ้ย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 อ้าวอ๋อมันต้องอยู่เฉยๆหรอโอ้โห โอ้โหเล่นยากเหมือนกันเนี่ยจริงๆนะถ้าอยู่เฉยๆอย่างเงี้ย อ้าว ไม่ได้ assist เลย เอ้ยโคโค่โคโค่เอ้ยชื่อโคโค่ป่ะอ๋อซีซี่ <laughs> ผิดจำผิดตัวละคร <laughs> ว่าแต่โคโค่ยังมันมีตัวละครในเกมนี้ป่าวะเออนั่นน่ะสิแต่ชื่อไม่คุ้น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 เอ้ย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 อันแน่ อันแน่ไปไหนจ๊ะไปไหนจ๊ะเจ้าน้อยโอ้โหอุ้ยได้ kill แล้วโอ้โห kill แรกของฉันตำแหน่งโอเด็กโอ้โห แม่งเอาจริงนะเราขอไม่พูดชื่อแล้วกันไม่อ่านยากยาก หรือเราอาจจะอ่านชื่อผิดแหละอันนี้ต้องขอโทษจริงๆนะเนื่องจากว่าเราไม่เคยเล่นตำแหน่ง mage ตัวนี้อ่ะ <laughs> แต่ที่แน่คือผมเพิ่งรู้ว่า skill ultimate แม่งต้องอยู่เฉยๆว่ะนั่นน่ะจีนั่นน่ะปัญหาหลักเลยแหละเพราะว่าการที่เราจะได้เล่นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ยากอยู่นะเอาจริงเฮ้ยโอ้ ลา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  bye bye เอ๊ะ ไม่เป็นไรอย่างไรเราก็สามารถล่อได้เนาะ สวยพี่สวยฮะ เอาไงซีซี่ซีซี่สวยพี่สวยฮะแต่เราไม่ได้ assist ไว้ไม่เป็นไรฮะเราชกเราอย่างนั้นเราก็สามารถล่อได้เนาะ อุ้ยไปช่วยเล่นบนก่อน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  อุ้ยไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะเรามาอย่างสวยสวย เอ้ยเห็น skill เลยแบบเอ้ย กูเห็นแล้วท้อเลยว่ะอู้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 โอ้ยโอ้ยแม่นมากเลยครับอุ้ยสวยงามมากครับเราขอตีตีไม่สนใจไม่สนใจเลนล่างไม่สนใจเลนล่างไม่สนใจเลนล่างสวยไม่สวยครับ สวยงามครับ ฮานาบิ เฮ้ย skill ไม่โดนเลยตู skill ปลามั่ว เออก็จริงอ่ะปลามั่วจริงๆนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวดูสิตอนนี้ทีมเป็นไงบ้างเอ่ยโอ้ทีมค่อนข้างดีเว้ย โอ้แม่งระยะขนาดนี้มึงยังจับแพะจับทาง What the fuck เฮ้ยไปไหนครับ แม่ แม่ กี่ครับ เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่เอาโคโค่ไม่เอาซีซีไม่เอาซีซีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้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 อะเฮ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  last shot ครับโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปึ๊บอัลลามไม่อย่างสวยสวยแม่งเฮ้ยไม่น่าลำเลยดู ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็กางไว้เพื่อนเอ้ยตีเออนั่นแหละสกินนิดสกินหน่อย <laughs> ตีตีตีเข้าไปตีเข้าไปตีบ้านเข้าไปตีบ้านเข้าไปเออเฮ้ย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 เออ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 อ่ะอย่างนั้นเราก็ตาละวะเอ้ยอย่าเพิ่งซื้อของตอนนี้สิเรายัง cast เกมอยู่นะ โอ้ตายแล้วอุ้ยตายแล้วอ่ะลามไม่อย่างสวยสวยอุ้ยโอ้แรงโอ้แรงเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ย เห็นอย่างนี้ฉันนึกว่า damage แม่งไม่ค่อยมีแต่แรงเหมือนกันนะเนี่ย ไว้ตายแล้วอ่ะตัดมันน่ะ <laughs> แม่งปา skill มากูตกใจหมดเลย อุ้ยซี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 เออซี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 มันชื่อซีซีนั่นแหละซีซีเออ เอ เอ เอขอ last kill หน่อยโถเอ้ยโถเอ้ย ปั๊บปั๊บปั๊บเด้งดอนเด้งดอนเออ skill เราแม่งมี ตอนแรกเรานึกว่าเออมันคงไม่ค่อยเด่นไม่ค่อยอะไรแต่พอเราจับปุ๊บเออแม่งเก่งเว้ยเก่งกว่าที่เราคิดแฮะ เออดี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 โอ้ยเลนเฮ้ยเลนล่างมากันเยอะเว้ยเลนล่างมากันเยอะนะครับผม ตึกเอ๊ะ ตัวนี้มันออกรองเท้าป่ะเนี่ยทำไมมันรองเท้ามันดูช้าช้าเอ้ยเอ๊ะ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 อารามไม่อย่างสวยสวยเออโห ตามนี้นะครับอุ้ยฮานาบิฮานาบิฮานาบิ เห็นแล้วจี๊ดว่ะ เอ้ย เอ้ยแม่งเอ้ยไม่โดนเลยตู เออรู้นะเฮ้ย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 โอ้โหโอ้ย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 แรงโคตรแรงโคตรโอ้โหโอ้โหโอ้โหอะแง่ เกือบตาย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ย เอ้ยแม่งไม่มีใครโดนไม่อย่างนั้นก็โดน stun แล้ววะเออเออเอ้ last shot อ้าว assist เฉยปะโถเอ้ยแอกเยอะกว่าใครเพื่อนเลย เอาเถอะทำไงได้มันเป็น mage ระยะแบบ เอ้ยระยะเผาขนน่ะเออใช่ อ้าวแม่งเข้ามายิงก็โง่เฉยเลย เออโอ้โหแม่ง slow โคตรๆเลยว่ะ เร็ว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 เออมาตีเร็วมาตีเร็วตีวะเออฟังโก้ฟังโก้มานี่ฟังโก้เออฟังโก้มานี่ ถอยเหรออ่ะถอยก็ถอยอ่ะ เอาจะตีหรือจะถอยเออ ไอ้ฟังโก้โอ้ เอ๊ะเอ้ยตามนี้เลย เออตีไปตีไปเออตีไปเออไอ้ เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย โอเคตามนี้สวยงามครับไอ้เจ้า ฉังเออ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 เออเออไม่โอ้โหโอ้โหโอ้อะ อ้าวจับคลิปมาทำไมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจะเฮ้ยอันเราไม่อย่างสวยสวยโอ้ย damage ก็ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ยโดน last shot ไปหน่อยไม่รู้ว่าได้โอ้โอ้โอ้ไอ้เจ้าซีซี แม่ง ว้ามาหาตูเลยนี่ว่ามาล้วงเลยนี่ว่าโอ้โหแล้วมันรอดด้วยนะ เอาจริงนะเห็นอย่างเงี้ยผมนึกว่ามันอ่อนนะจริงๆแล้วแม่งโคตรเก่งเลยแต่ว่าอาจจะต้องแบบเดินแนวทางอะไรนู่นนี่นั่นนิดหน่อย คือมันเป็นตัวแบบกลางๆใกล้ๆประมาณเนี้ยมันไม่ได้ไกลขนาดนั้นอ่ะ เอาจริงมันมี skill spam ระยะไกลแหละแต่ว่าเราแค่ ใช้ไม่เป็นใช่ก็ใช้ไม่เป็นจริงๆอ่ะก็เราไม่เคยจับ mage ตัวนี้อ่ะแถมตานี้มันเป็นตาครั้งแรกของผมด้วย เอาเถอะแค่จับตัวนี้มาก็ไม่ นึกถึง ROV สมัยก่อนที่เราจับ mage ครั้งแรกเลยเดี๋ยวเอาเถอะทำไงได้ <laughs> เออ ทำไมตัวนั้นมันชุลมุนกันจังวะ ว้าว เฮ้ย อู้ชิงได้ด้วยเว้ย อ้าวเราไม่ยังสวยสวยโอ้โหเมื่อกี้เอ๊ะเมื่อกี้ผม <laughs> กดอะไรครับเนี่ยไม่เป็นไรอย่างไรก็100 วิแล้ววะ อุ้ยแม่ไม่เจ้าโย้ยอุ้ยตายแล้ว ทำไมตรงนู้นมันมากันเยอะจังวะ เอ๊ะ ชิบหายแล้ว Goodbye my friend อุ้ยอุ้ยโอ้เอาวะ โอ้ยดีละลำเรียงสวยสวย ชิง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 ไม่ใช่โดนเล่าโอ้โห เรียบร้อย ขอบคุณครับ โอ้โหโอ้โหเพื่อนโอ้โห โอ้โห เอ็งแม่งกวาดเรียบเลยนะยิงฟรีเลยนะแหม แหมแหมแหมอย่างไรกูก็ได้ assist แล้ววะถ้ากูไม่ได้มากูด่าตายอ่ะ โอ้ย <coughs> เหี้ยไม่น่าขำเลยเจ็บคอ เอาเลยเอาเข้าไปเลยยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงมันเข้าไปโอ้โหโอ้โหเฮียเฮียโอ้โหโอ้โหโอ้โห มึงยิงไม่เกรงใจเพื่อนเลยนะ <laughs> มึงยิงไม่เกรงใจเพื่อนเลยนะเอาเข้าไปครับตามนี้เลย <laughs> เองแม่งเก่งเกินเก่งเกินไปเก่งเกินไปนะอิจฉา เอาเถอะทำไมได้ เย่2 ดาวหรือเปล่าวะ อ๋อโทษที ดาวเดียว ช่างมันเถอะ เฮ้ยชนะต่อเนื่องแม่เราก็เล่นใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย ถึงเราจะแจกไปค่อนข้างไปเยอะก็เถอะแม่ ยกย่องเชิดชู ตามนั้นครับโอเคสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยคลิปนี้ของเราตัวไปก่อนนะครับผมโอเคแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับผม